สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามพันธุกรรมดีๆราคาถูกราคาเกษตรกรจับต้องได้พี่น้องเอากลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องของ FC ครับน้องแอดอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องนี่ขายถูกส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำพี่น้องใช้ใจวัดใจอย่างเดียวเลยเอาเสียละทักทายน้องแอดครับผมน้องแอดสวัสดีครับผม
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับบรรยากาศกับฝนตกเนาะ
ฝนตกโอ้
โอ้ฝนตกดีครับพี่น้อง
พายุ เข้า
พายุเข้าเอาเข้ากับเบิ้งตามนี่ครับบ่มีแดดนะครับพี่น้องวันนี้แต่ว่า
วันอาทิตย์เลยพี่มื้อนี้ ครับ ฝนตกครับนี่
เบิ้งสีเลยครับพี่น้องเบิ้งสีเลยอันนี้คือสีจริง ไม่มีการตกแต่งใดๆพิกัดบ้านไหนครับแอด
บ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่
ครับผมช่องทางการติดต่อ
เบอร์โทร 0612281695 ครับผม ID ไลน์เบอร์นี้ครับ
ID ไลน์กับเบอร์นี้เนาะ
เฟซกับแอดธวัชชัย
ครับผมการรับประกันตำหนิกับสากลทั่วไป 1 เดือนเลย
1 เดือนส่งฟรี
ภายนอกภายใน
ครับ
การขนส่งกับเบื้องต้นส่งฟรีเลย อีสานส่งฟรี
แม่นครับแม่น
แต่ถ้าราคาตรงกันกับส่งฟรีทั่วไทยได้
ครับผม
สำคัญคือเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำเนาะ
แม่นครับแม่น
ในเขตอีสานหรือรอบใกล้ๆเคียงแต่ถ้าเป็นภาคใต้หรือภาคเหนือก็อาจจะมีมัดจำเล็กน้อยเนาะ
ครับ แม่นครับผม
มื้อนี้ได้
โอ้มันนี่
เต็มคอกในคอกอีกหลายพี่น้องในคอกก็มีเด้อพี่น้อง
ตั้งแต่ อาทิตย์มันบ่ได้ทายมันจัดเต็มเลยครับ
จัดเต็มเลยครับสำหรับผู้ใดที่
พอพันธุ์
บีมาสเตอร์
แม่สาวแม่ลูกมีเบิดครับ
แม่ลูกกับโซนนั้นนะครับพี่น้องแม่ลูกกับโซนนั้นแล้วก็อันนี้ยังไง
เรียบร้อยครับผมแต่ว่ามันมีใบครับตัวนี้
เลือดลอยพร้อม บ่มีใบเบิ่งเนื้อหนังต้นตัวเอาพี่น้องสูงท่วมหัวแล้วก็นุ่มรอนะกดพอพัน ชุดแรกไปตัวไหนก่อนดีครับ
เอาตัวใดก่อนตัวนี้ก่อนก็ได้พี่ที่ยังงามนี่ยังไม่ใหญ่นี่
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้เอา
ครับ
อ่ะพี่น้องเอาของใหญ่ของยักษ์ของงามพี่น้องไปที่ไปฝันอยากได้งัวเลือดลอยครับพี่น้องเฟรมใหญ่ๆ
นี่ ครับ
แต่ตัวนี้บอกก่อนว่าบ่มีใบเนาะ
ครับกระห้องกับตีเป็น มุ้ยใบเอา
เอาเป็นงัวลูกผสมธรรมดาเนาะแต่ว่า
ลูกผสมไปแล้วครับ
ขายได้ค่าลูกผสมพี่น้องแต่ว่าเกรดเพิ่นคืองัวเลือดลอยเลย
แม่น แม่นครับ
ตัวนี้ทายาทผู้ใดครับ
ถ้าญาติเขาเป็นไอ้ลูกฝรั่งเลยพี่
เป็นลูกฝรั่งเนาะ
แต่เขา
ก็น่าจะเป็นลูกพ่อนอกเนาะ
แม่นเขาแต่งมากสิ
พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเป็นงัวสาวเนาะ
แม่นสาวผสมผ่าน2 รอบไปได้พี่
ผสมพอได้ครับตัวนี้
ช็อกโกแลตครับผม
ผสมพอช็อกโกแลตทาน2 รอบแล้ว
ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้153ครับผม
153พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเลี่ยมโตลำตัวยาวครับ แข้งขากระดูกใหญ่พี่น้อง หาง ลามลากดินโค่นหางอลังการงานสร้างครับพี่น้อง สีสองฟังเหมือนกัน <coughs> ยาวเนาะ พี่น้องมึง เอาตัวนี้น้องแอดเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้เปิด59,000ครับพี่
59,000 บาทพี่น้องง่วงงามใส่ยักษ์ใส่ใหญ่พี่น้องอันนี้ผสมพ่อช็อกโกแลตไปแล้วผ่านแล้ว2 รอบพี่น้องไปล่อลุ่นเอาแข้งขากระดูกเป้มใหญ่ๆแบบนี้ ไปไฟฝันแม่บอกแม่พันธุ์เกรดยักษ์ๆแบบนี้ครับ ตำนี้บ่มีหม่องไหนนะครับเนาะ
บอครับบอ
อันนี้คือง่วงงามแต่เฮาขาย ในราคารับประกันพี่น้องราคาถูกๆเลย
งามเลยพี่จำมา
สุดยอดเนาะ
ครับ
ถึงใหญ่ถึงยาวแล้วมันสมส่วนเนาะ
ที่แรกมีหลายกว่านี้เลยพี่พอพันใส่ 170 4 โต
ขายไปแล้ว โอ้
ไปพม่าสอง
ที่แรกว่าจะมาทายเนาะพอพันไปพม่าเลย
<laughs> พม่าสองแล้วก็ไออุดร
โอ
ครั้บ
ไปแล้วพี่น้องบัตรไทยพอพันมื้อนี้ก็ติดไปแล้ว4โตครับเอาตัวนี้59,000 บาทได้พี่น้องต่อได้
สุรินทร์ เก้า ครับ
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบ่ต้องมัดจำพี่น้องเมืองใช้ใจวัดใจให้พี่น้องเลยครับผม เอาชุดต่อไปครับผม
เอาเป็นตัวนี้ครับบีทครับผม
เอาบีมาเตอร์เลยเนาะ
ครับ
ตัวต่อไปพี่น้องเอาทีเด็ดครับ สำหรับคนที่กำลังหาพี่น้องพอพันธุ์บีฟมาสเตอร์ครับ เกรดพรีเมียมเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
พี่น้องสะออนพี่น้องสะออนผู้ใดหานี่หาตัวดีๆแบบนี้ยากนะครับในตลาดบ่มีเลยครับ
ไอ อันนี้แตะกอนเพิ่นว่าซื้อมาต้นเขาซื้อมาตะกี้อ่ะ200,000ครับ
ซื้อตอนน้อย
ครับ
แต่ว่ามันต้องเป็น
อันนี้ทับได้แล้วครับผม
ผสมแล้ว
รับประกันทับครับ
ผสมเป็นพ่อแล้วเด้อพี่น้องผสมเป็นเลย
แม่นครับรับประกัน
เอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูง
ถ่ายสูง143 145ครับพี่
ใช่สูง143พี่น้องแต่ว่ามันเป็นงัวเจ้าเนื้อเนาะ
19 เดือน
19 เดือนพี่น้อง
ครับ
ประกันผสมเลย
แม่นครับประกันผสม
นี่ครับประกันพอพันธุ์ตรงแบบนี้พี่น้องเอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงครับสายบีฟมาสเตอร์อายุ20 เดือน
แบบ19 เดือน
19 เดือน
ครับ
แกงขาพี่น้องเนี่ยเอกลักษณ์ของเพื่อนนี่คือเง่าเนาะ
ครับ
ครับน่าจะพอพันธุ์น่าจะเป็นพอพันธุ์เลือดลอยครับสำหรับบีฟมาสเตอร์เนาะ
แม่ครับเบิ้งหน้าไอ้หน้าตามันไหมพี่
โอ้ เบิ้งแข้งขาต้นโต ตะกี้ผมมากมากเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้คือเป็นว่าที่ผมมักที่สุดแหละเกียร์บีฟมาสเตอร์นี่ผมมักมันหนามันลึกดี
หน้าก็งาม
เอา ราคาเท่าไหร่ครับ
58ครับพี่
58,000 บาทพี่น้องอันนี้คือราคา
ครับ
ว่าพอพันธุ์เลยพี่น้องพอพันธุ์ประกันผสม ส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง ไม่ต้องมัดจำนะครับพี่น้องดูเนื้อหนังต้นโตเพิ่นอยากให้เบิ่งทุกส่วนครับลำตัวยาวแห้ง
ผมบอกเลยครับ
58,000
ตัวเนี้ยผมบ่หวังเชื่อบ่ครับพม่าคนที่ว่าเอาง้อผมน่ะ
เอาที่ว่า4 โตเนาะ2 โต
แม่นเขาแต่เอาไปสองตัวเขาก็ให้ผมราคาครับ
เขาให้ราคาสูงอยู่
ก็ให้ราคาผม55รวมส่งแต่ว่า
55ร่วมทรงเนาะ
ค่าส่งมัน
มันไกลเนาะมันไกลเพราะว่าไปถึง
8,000
แม่สอดบ่โอ้พม่าเนาะครับอ่ะถ้าพม่าก็ยังให้50,000
แม่สอดครับแม่สอด
กว่าพี่น้องเบิ่ง
55,000 ครับรวมส่ง
ตัวนี้ 58,000 บาทถ้าผู้ใดอยู่ไกลก็สิได้ลดหลายเติบเนาะ
ครับ บ่ผิดหวังครับผมรับประกันเลยตัวนี้
ครับ บ่ผิดหวังรับประกันผสมพี่น้องกับรับงัว บีฟมาสเตอร์แบบนี้หายากแล้วก็เป็นสายที่กำลังมาแรงครับพี่น้องนี่
ครับ
โอ้ไปเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงก็สิคักเนาะ โอ้สะออนงัวงามพี่น้อง เอาตัวต่อไป ตัวถัดมานี่ก็ที่เด็ดเลยเอาสำหรับหนุ่มรอสายบรามัน
ครับ
ตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับ
ตัวนี้สติ้งเล่ครับพี่
สติงเล ตัวนี้ก็คักคือกัน
โอ้ทำไม่แดดนี่ <laughs> สุดยอด
วันนี้ผมมีแดดด้วยนะฝนกับเล่งเขาเล่งเขาฝนกับเล่งมาอีกแล้วจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้อายุ10 เดือนครับพี่
10 เดือนสูงร้อยเท่าไหร่
สูง132ครับผม
สูง132เอาราคาเปิดเลย
เอาราคาเอา
หลักสอง
23,000
บ่น่าเชื่อนะหลักสองเนาะ
ครับ
เท่าไหร่ก็
23,000ครับพี่
23,000 บาทพี่น้องเมืองไทยเสมอนะพี่น้องไข่เต็มครับพี่น้องอ่ะ องศาใดขนาดปลายเรื่องดำสีนี่สุดยอดเลยเนาะ
ครับ
นอกตั้งหลังตรงดีสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
132ครับพี่
สูง132ทายาทนิวสติงนี่พี่น้องไข่เสมอกันเป๊ะเลย สีสองฟังไม่มีจุดมีด่างเลยนะครับผมมื้อนี้อาจจะไปเร็วจังหน่อยนะครับเพราะว่าฝนกระเลงมากแล้ว23,000
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่ต้องมัดจำพี่น้อง
อ๋อไอ้ตัวนี้ไอ้ราคานี้เลยพี่
เอาราคาขายเลยเนาะ
ครับราคาขายเลยครับ
เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเปิดหลักสามหมดเลยพี่น้อง
ราคาขายส่งฟรี100 โลครับผม
อ๋อ 23,000ร่วมส่งฟรี100
แม นครับ
โลนะครับเฉพาะตัวนี้นะครับพี่น้อง
ครับ เฉพาะตัวนี้ครับผม
อ่ะตัวต่อไป
ตัวนี้ไอ้ติดจ้องครับแต่ว่าเอาออกมาครับมันลืม
โอ้ตัวนี้ติดจองแล้ว เอาผ่านไปก่อนเนาะ
ครับพาทุกคนครับ
พี่น้องเมื่อตั้งไทยกับติดจองแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ก็หนาย่นๆเลย ตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับ
ตัวนี้เป็นลูกของฮิวโก้ครับพี่
ฮิวโก้ HP 006
ครับ
เพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้อายุ6 เดือนครับพี่
ประมาณ6 เดือนพี่น้องแต่ว่าเนื้อหนังต้นโตเพิ่นแข้งขาใหญ่ยาวติดโบสครบเครื่องหนาล้อ
ครับ
อ่ะหนอกตั้งดี6 เดือน
ครับผม
สีสองฝั่งเหมือนกันปะ
เหมือนกันเลยพี่
เหมือนกัน ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เอา13,500ครับผม
13,500 บาทนะครับ ต่อรองได้ ส่งฟรีคือเก่าเลยพี่น้องส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางบ่ต้องมัดจำเลยครับงัวบ่ตรงปกบ่ต้องรับพี่น้องส่วนสูงบ่ถึงบ่ต้องรับนี่คือการแบบ บริการแล้วก็เป็นการเชื่อถือแบบเพิ่มความน่าเชื่อถือเฮาครับ13,000เนาะ
13,500ครับตัวนี้
13,500ต่อได้ส่งฟรีได้
แมนส่งดีเลย
เหลี่ยมตกมันหนังหนาดีเนาะ
หนังหนา
เยาวดีเอาตัวต่อไป
ครับ
ตัวนี้ก็รอ
ตัวนี้เป็นกัปตันพารวยครับผม
<laughs> ตัวนี้ลูก กัปตันพารวยอายุ
ตอนนี้อายุก็7 เดือนครับผม
ประมาณ7 เดือนตัวนี้ได้ขาใหญ่ดีครับพี่น้อง
ครับ
เนื้อหนังแข้งขากระดูกใหญ่ หนังย่นย่นรอๆตัวนี้เฮ็ดเขาได้เด้อพี่น้องใครอยากเอาไปเฮ็ดเขาก็เฮ็ดได้
อันนี้กันหนาครับ
แต่ว่าได้ความหนาเนาะ
ครับอะไรเบื้องสองฝั่งฝนกระตกเว้ย
นี่เบิ่งเหลี่ยมโตหาง ฝนกระตกดีเลยพี่น้องมื้อนี้ นี่สีสองฟังครับ เอาตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอา15,500พี่
15,500 บาท แต่ว่าก็เป็นราคาห้อง ต่อได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องบ่ต้องคิดว่าเขาจะบวกเพิ่มนะพี่น้องอันนี้เป็นราคาซึ่งต่อได้บ่ต้องกังวลถึงเรื่องการส่งขนส่งครับส่งฟรีไปเลยครับราคาตรงกันกับส่งฟรีได้ทั่วไทยเลย
ครับ ครับ
ครับสวยๆเลย ชุดต่อไปครับเดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุดหนุ่มน้อยสาวสวยครับพี่น้อง อ่ะนี่ทุกตัวต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำ เอาตัวนี้ก่อนซะเนาะ
ครับตัวนี้ก่อนครับ
เอาตัวนี้ก่อนพี่น้องเอาหนุ่มน้อยครับเอาไปปั่นเอาพี่น้องเป็นอนาคต หนุ่มรออนาคตพอพันธุ์ตัวนี้ลูกไผครับ
ตัวนี้บ่รู้ไหมพี่
บ่รู้เนาะบ่มีข้อมูลเนาะหนอกตั้งดี
ครับ
สำคัญคือ หนังหนาดีครับพี่น้องเลี่ยมโตมันงามดี
ครับ
บ่ได้ผูกเสือกเด้อครับพี่น้องบ่ได้ไปผูกกับไม้ไว้ครับนี่
ครับ มันบอเป็นเสือกมันได้ไหมพี่
ประมาณจักเดือน
6ครับ
ประมาณ6 เดือนเลี่ยมโตดีแข้งขากระดูกใหญ่ๆราคาเท่าไหร่ครับผม
ครับ ครับ เอา 11,000 พี่
อันนี้เป็นราคาขายเลยบ่
ครับ
ส่งฟรีกิโลครับตัวนี้
100 โลครับผม
ส่งฟรี100กิโลเมตรแรก 11,000 บาทพี่น้องสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับผู้ใดที่อยากเอาไปเป็นอนาคตพ่อพันธุ์อ่ะ นี่ครับ
ส่งดีเลย
ทรงดีเลี้ยงตัวดีเนาะ
ตะหนอกไง
ตะหนอกดีแล้วก็ ลำตัวตรงครับ
ครับ
เอาต่อไปเขาสู้ชุด
ไอ้นี่ตัวนี้ตัวผู้ตัวนึง
โอ้นี่ตัวนี้แดงสีจริงแดงบักคักเลยนะครับพี่น้องนี่
อู้แดงใหม่เลยพี่ตัวนี้
ป้าพี่น้อง โอ้แดงจนใหม่เลยพี่น้องแดงจนใหม่เลย ลูกไผ่ครับตัวนี้
ตัวนี้หรือช็อกโกแลตครับผม
อันนี้ช็อกโกแลตไม่ต้องสืบเลย อายุเท่าไหร่ครับ
6 เดือนครับพี่
6 เดือน สีสองฝั่งเหมือนกัน
เหมือนกันเลยครับ
อ่ะพี่น้องมึง เอาราคาเลย
13,500 พี่
13,500 บาท
ครับ
พี่น้องย่นย่นย่อย
หนาแห้ง แต่
เป็น
ถึงฝนยางงามเลยพี่
นี่มีด่างฝนเนาะแต่ว่าสีจริงรับประกันว่าเข้มเลยพี่น้อง
ครับ แดงแดงไม่
เข้มเลย
บักขามเลย
สีแดงเม็ดมะขาม 13,000ตัวแรก
ครับ
11,000 บาทเนาะ
ครับเบิ้ง
ตัวนี้ส่งฟรีโล
โอ้200 โลครับเอาส่งฟรี200
ตัวนี้
โลครับตุ้มนี้
ส่งฟรี200กิโลเมตรแรกครับนี่
ครับ
13,000 บาท ที่เด็ดเลยสำหรับคนที่งบว่าหลายเนาะ 13,000 11,000 บาท นี่ เอาชุดต่อไป
แม่
ก็จะเป็นชุดงัวสาวเนาะ
ครับ
ชุดงัวสาวสำหรับคนที่อยากได้เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ เอาตัวแรกนี่ลูกไผ่ครับ
ไม่รู้ครับพี่
บ่มีข้อมูลเนาะ
ครับมันมีวัด
แต่ว่าหนังหน้าหนาพี่น้อง เพิ่นได้อายุจักเดือนแล้วครับ
ไอ้เก้าเดือนครับพี่
อายุ9 เดือนสูงกับสิร้อย
ครับ
ประมาณ130เนาะ
ครับผม
130บวกลบแล้วกัน แม่สาวตัวแรกราคาอยู่ที่
เอา15,000
หลักหมื่นดิ
ครับพี่
ฮะ 15,000ดิ
ครับ15,000
ต่อได้อีกป่ะนี่
ต่อได้ครับผม
ต่อได้อีกพี่น้อง15,000ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีบ่ ส่งฟรียูโรนี่
ส่งฟรี200 โลครับตัวนี้
ส่งฟรี200กิโลเมตรแรกครับ15,000 บาทต่อรองได้แล้วก็ ส่งฟรี200กิโลเมตรแรกก็เบียดไปส่งฟรีสันเนาะ
ครับ
เบิ่งเนื้อหนังต้นโตครับพี่น้องใครอยากได้ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์สวยๆหนุ่มน้อยสาวน้อยนี่พี่น้องนี่หนุ่มรอ แพ็คคู่ได้เลยเนาะตัวนี้เนาะใครอยากได้แพ็คคู่ก็ได้เด้อครับพี่น้องนี่ หรือสิชุดตั้งฟาร์มเนาะ
ครับไอ้ต้นหนึ่งอยู่ทั้งผลครับ
อ๋อมีอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม พี่น้องมาชมงัวสาวน้อยอีกตัวหนึ่งครับ สำหรับคนที่อยากเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้บ่รู้ไหมพี่
บ่มีข้อมูลเนาะแต่ว่ากับเบิ้งเนื้อหนังต้นโตหรือพี่น้องอยากจะยกชุดนี่ก็ได้พี่น้องนี่หนุ่มรอ
ครับ ครับ ครับนะ
ทางนี้แดงครับพี่น้อง
ผู้สอง
13,500
ผู้สองแม่สอง
ผู้สองแม่สองก็ได้
ราคาพิเศษครับผม
กันซีตัวนี้ราคาพิเศษเลย
ครับ
เฉพาะตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
เอานี่เอา 4,500พี่
14,500ตะกี้เขามีแต่20,000กว่าเนาะ
ครับ20,000กว่า
14,500ต่อได้อีก
ครับ
ส่งฟรี200โล
ครับผม
อ่ะพี่น้องส่งฟรี200โลนะครับสำหรับชุดนุ่มสาวหน่อยครับสำหรับคนที่อยากได้เอาไปเลี้ยงนี่ตัวนี้ 15,000ตัวนี้ 14,500ตัวผู้น้อย 11,000ตัวนี้ 13,500 บาทนะพี่น้องตัวนี้ 13,500ยกซีโตนี่ราคาพิเศษนะครับพี่น้อง
ครับ
ใครอยากเอาไปเป็นชุดตั้งฟาร์มก็ ต่อรองได้ครับพี่น้องได้ลดหลายเลยล่ะ
ที่เด็ดเลยครับ
ครับที่เด็ดเลยชุดนี้ถือว่าบ่ผิดหวังครับ เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับพี่น้องเป็นชุดงัวงามครับสายพัฒนาราคาเกษตรกรราคาบ้านๆเลย มีแม่สาวอยู่2ตัวเนาะใหญ่ๆครับพี่น้องนี่ใกล้สิผสมแล้ว
ครับ
ครับตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
นี่ไม่รู้พี่
ไม่มีข้อมูลพี่น้องมึง
<coughs> แม่นแต่ว่าผสมกับช็อกโกแลตไว้ครับผม
เอาแต่ว่าผสมเรียบร้อยเนาะ
แม่นครับ
โอ้เห็ดเขาเรียบร้อยครับแต่งเขาเรียบร้อยครับ แม่สาวหนังหนาสูงกับเกือบ140กว่าๆเนาะ
ครับ 45
ประมาณ 45บวกๆเลยครับเลี้ยงตัวดี ตัวนี้ผสมให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเป็นงัวงามเอาราคาบ้านๆเลย ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
เอา29,500พี่
29,500 พอถึงหลักสาม ต่อได้อีก
ต่อได้อีก
ต่อได้ส่งฟรีได้ พี่น้องต่อรองได้ส่งฟรีได้ 29,500พี่น้องโมเมนต์ตัวหน่อยเด้อครับตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาว หางกับลากดินเลยครับ พอดีฝนตกนะครับพี่น้องฝนตกอ่ะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเอาสดๆเลย ครับกันแดดออกแห้งคักเลย สีสองฝั่งเหมือนกันเนาะ
ครับ
สีสองฝั่งเหมือนกันนะครับ 29,500 บาทพี่น้องเป็นงัวงามสวยๆ ผสมเรียบร้อยนะครับพี่น้องไปรุ่นเอาสำหรับคนใดอยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปครับพี่น้องเป็นแม่สาวหนังหนาสวยๆตัวนี้ยังไม่ได้เฮ็ดเขาครับผมแต่ว่าอายุกับสิไล่เลี่ยกันเนาะกับ
นี่ก็ ผสมครับ
ตอนนี้ก็ผสมแล้ว
แต่ว่าผสมโต
เมื่อกี้ผสมช็อกโกแลตตัวนี้ผสมตัว
ครับ
สูงกว่า440บวกไปเลย
ครับ เกือบเบียด
เป็น 145เอา2ตัว
145ไปเลย
เอาตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอา19,000
ตัวนั้น 29,000ตัวนี้ 19,500พี่น้องเป็นงัวแม่สาวใหญ่ๆ
19,500 ตัวนี้ ผสมแล้วพร้อม
ราคามันเบียดเนื้อเนาะ
ครับ
พี่น้องราคาเนื้อคักละ ต่อได้อีก
ต่อได้อีกครับผม
ส่งฟรีพร้อมโอ้พี่น้องมึง 19,000นะครับตัวนั้น 29,000ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีได้
ได้มาถือกับขายถือฟรีได้มาแพงกับขายแพง
อันนี้พ่อแม่มาห้องขายถือแล้วมันมีตำหนิเนาะ
แม่นครับ
อันนี้คือเฮารับประกันตำหนิพี่น้อง
แต่ว่าง่วงสมุนนี่แพงครั้งได้ผีง่วงงาม
ง่วงงามตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นง่วงงามเป็นควายงามตัวนี้ราคาพุ่งเลยนะครับผม
ครับ
ผู้ใดติดตามผมจะรู้ครับ 19,000 บาทซื้อตอนมันถูกดีก็ซื้อตอนแพงครับพี่น้องซื้อไว้ออกแม่แพ้ลูกมากก็เป็นราคา ยกคูราคาพิเศษนะครับ ชุดต่อไปครับ เดี๋ยวชุดต่อไปพี่น้องพาพี่น้องกันสู่ชุดแม่ลูกใจลูกเทพๆครับวันนี้มีอยู่3โคมนะครับนี่มีอยู่3โคมสวยๆเลย ทุกตัวต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่ต้องมัดจำพี่น้อง เอาตัวแรกครับ นี่ที่เด็ดเลย แม่ลูกเทพ ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ลูกเคฟครับลูกมัน
KF 31หรือ68
31ครับผม
31พี่น้องกระดูกแข้งขาใหญ่ๆโอ้รอพี่น้องเป็นอย่างอื่นมาไหนตัวนี้ต้องเป็นพ่อพันธุ์อย่างเดียวแหละ
กระดูกใหญ่แห้งหนารอผมพี่
กระดูกใหญ่ <laughs> เลี่ยมตัวดีครับ
ครับ
สีก็ดี จักเดือนอะไร
แมนครับ ตัวนี้ครับ
ครับ
2 เดือนครับผม
2 เดือนกว่าเนาะ
ครับ
ไปพี่น้องเบิ้ง อ๋อพี่น้องเบิ้งขาไหมใหญ่ครับ
สีนี่แดงผมก็อยากให้มีแดดครับเลย
อยากมีแดดสีดี แดงแป๊ดแดงแสบตาแต่ว่านี่ก็คือสีธรรมชาติเพิ่นแหละพี่น้อง
เรา เบิ่งครับแล้วส่งครับกระดูกตะนอก
นี่ เลี่ยมโตมันยืนงามมึงเนาะ
ครับ
เนี่ยเกิดจากแม่ตัวนี้เนาะ
แม่สูงกว่า45เลยพี่
แม่สูง
ลูกแรกครับ
145เป็นลูกแรกครับแม่สดใจลูกเทพ
ครับ
ลูก KF 31 2 เดือนกว่า ใบหลอดมีครบเนาะ
แม่นครับผม
ใบหลอดมีครบนะครับแต่ว่าเผื่อกระชับเวลาอ่ะตัวนี้แม่อ่างๆครับ แข้งขาดีกระดูกใหญ่ดีครับให้ลูกเทพๆเอาเบอร์แรกตัวโคมแรกราคาเท่าไหร่ครับ
33,000ครับพี่
33,000 บาทเฉลี่ยแล้วก็ตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ
แม่นครับผม
สำหรับ ผู้ใดอยากได้หนุ่มรออนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง
แต่ว่าลูกนี่คักอีหลีเด้
ได้ลูกดีแล้วก็น้ำนมดีครับแม่นี่เป็นงัวลักษณะงัวดูกหมูครับ
ครับ แล้วมันได้ลูกแรกได้ไหมพี่สดไหม
พี่น้อง โอ้นี่เนาะโอ้
เบิ่ง
พี่น้อง33,000นะครับพี่น้อง33,000ต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องอ่ะนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวชุดต่อไปครับ พี่น้องโคมที่สองครับอันนี้เป็นแม่ลูก
ลูกแม่
ลูกตัวแม่เนาะสำหรับคนที่อยากได้ลูกแม่แต่ว่าแม่ตัวนี้ใหญ่เนาะ สูงร้อยประมาณ145แม่นี้ใหญ่
เบียด150เลยล่ะพี่
เบียดไป150เลย 45บวกถึง150เป็นงัวเฟรมใหญ่
ครับ
อ่ะลูกสาวเพิ่นนะพี่น้องนี่ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกสาวเพิ่นได้2 เดือนกว่ากันครับพี่
2 เดือนกว่าทอกันนี่เนาะกับตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะกำลังหาวพี่น้องกำลังหาวฝนตัวแม่เพิ่นเฟรมใหญ่นะครับเกือบ150เลย คมนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
นี่เอา36,000ครับพี่
36,000 บาทครับเป็นแม่ลูกลูกตัวเมีย แม่อ่างเฟรมใหญ่ๆครับกระดูกใหญ่ๆ พันธุกรรมดีๆครับอีลูกสาวเพิ่น2 เดือนกว่านะครับลูกสาวพ่อใดก็แอดตัวนี้
อันนั้นนะครับ
ตัวนี้มีข้อมูลบ่ลูกสาวพ่อใด
ตัวนี้เป็นลูกสาวของไอ้779แม่พี่
อ๋ออเมริกาเนาะ
ครับ
อเมริกา779ได้2 เดือนกว่าครับแม่อ่างๆสูงเกือบ150นะครับ36,500เนาะ
36,000ครับพี่
36,000ซื้อครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบ่ต้องมัดจำพี่น้อง
ไงลีเลยแม่
ใหญ่ๆพี่น้อง <laughs> เอาตัวต่อไป
ครับนี่
ตัวต่อไปพี่น้องเป็นคมที่สามเป็นแม่ลูกลูกตัวเมียสวยๆเป็นแม่หัวโลนนะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ลูกสาวพ่อใดครับ
อันนี้68แต่ว่าไม่มีใบไหมพี่
อันนี้เคฟ68เนาะเจ้าของเดิมบอกว่าเป็นลูกแรกเป็นลูกสาวผสมเคฟ68ไว้
อันนี้ก็ลูกแรกครับผม ครับ ครับ
จักเดือนแล้วครับแอดตัวนี้
ตัวนี้ไอ้4 เดือนครับแม่ผสมแล้วครับพี่
4 เดือนแต่ว่าแม่ผสมแล้วโอ้เป็นสัตว์ไว้เนาะครับแม่เป็นสมบูรณ์เพศดีลูกก็งาม
ครับ แม่นครับ
เป็นแม่สดลูกสวย
ครับ
แม่สูงร้อย
40บวกครับผม
แม่สูง140บวก
ครับ
ซื้อ2รุ่น3เนาะครบนี่เนาะ
ครับครับ
ครบนี่แอดเปิดไว้จะบาทครับ
เอ้า33,000ครับพี่
33,000อ่ะถึงตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องถึงตัวละหมื่นกว่าบาท
แต่ว่าลูกงามดีเนาะลูกหนาแห้งตัวนี้
นี่ ลูกกับตัวงามตัวหนังหนาดีสวย
ครับ
นี่ 33,000 บาทแต่ว่านี่ก็เป็นราคาห้องนะครับ
เบิ่งลูก กระดูกใหญ่แห้งครับ
ต่อได้ส่งฟรีครับเก็บเงินปลายทางบ่ต้องมัดจำพี่น้อง 33,000ตะกี้แต่แม่มันเอาก็ขาย50,000กว่าเนาะ
<laughs> แม่นครับ
แม่ท้องนี่59,000มาเลยครับรุ่นนี้ อันนี้แม่ลูกลูกแม่แม่ผสมแล้ว
ครับรุ่นอีก
33,000ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบ่ต้องมัดจำพี่น้องเอาใช้ใจวัดใจเลยเฉลี่ยแล้วก็ตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องจังไดแม่มันก็เกินหมื่นกว่าบาทอยู่แล้วครับเลี้ยงได้ก็บ่ขาดทุน
แม่นครับ ลูกมาอีกจังน้อยกับโอ้
แม่นลูกมาลูกใหญ่อีกน้อยก็20,000กว่าเนาะรุ่นนี้ครับ
ครับผม
แม่
โตมันดีนะครับเบิ่งว่ะ
อาจจะติดท้องไว้นำก็ได้พี่น้องนี่เป็นรุ่นเอา
กระดูกใหญ่ดิ
33,000ต่อได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิม นี่โคมนี่ก็36,000เนาะ
ครับแม่
อันนี้ก็ลูกแม่แต่ว่าแม่เพิ่นได้ใหญ่
ใหญ่ลูกแดงแป๊ดเลยครับ
ตัวนี้ใหญ่ ลูกก็ขาใหญ่ดี
ครับ
ลูกขาใหญ่ดีส่วนนี้ก็ลูกตัวผู้รอ โคมนี่จะบาทละ33,000เนาะ
ครับ33,000
33,000 36,000ครับอ่ะใครสนใจตัวใดก็สอบถามได้หรืออยากได้หนุ่มรออนาคตพอพันธุ์ครับพี่น้องมีแต่ตัวสวยๆชุดตั้งฟาร์มก็เด็ดๆทั้งนั้นเลย ครับพิกัดอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
ครับ
ช่องทางการติดต่ออีกรอบนะครับผม
เบอร์ 0612281695ครับพี่
ครับ ID ไลน์กับเบอร์นี้เนาะ
แม่นครับ
Facebook กับ
แอดธวัชชัย
แอดธวัชชัยเนาะหรือเขามาชมในคอในฟาร์มได้กับบ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
สำหรับคลิปนี้จะโชว์หมานเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ